ก็ไม่รอลูกศิลป์แล้กรเอาเส้ที่หนึ่ที่หนึ่งสอสามสามแล้วเอาสี่พาดเอาส่พาดสี่พลาดสใจะไรมาถึ People say that it's like ow okay people say that I don't want that one matching about we'll the learner I mean something when I was five I saw the rain fall from the sky and wondered if the clouds get sad Cause why else would they cry Now I'm older Wondering less and less, and every day goes passing by. side by side living one step at a time and by เมื่อกี้เลยใช่ไหมคะร,ร้อนๆเลยค่ะอ,อันนี้ตอนที่ <c oughs> ที่เขาสอนรอบสองน,นี่เป็นรอบแรกนะ <c oughs> ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับใช่ค่ะเริ่มตรงไหนยังไม่ประสบแล้วก็ค่อยอย่างใช่ไหมครับใช่ค่ะไปก่อเลยไม่ต้องรอ้อนก,ก็ง่ายๆนะคะมันก็เป็นเหมือนเอามือถักอย่างเดียวเอาซ้าย <c oughs> เอาดึงออกมาก่อนได้เหลือเื่อาคู่ เอาเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งสองาสาแล้วสี่พาดเอาสี่พาดเป็นหนึ่งตัวนีขึ้นดูเส้นหนึ่งบุี่ใบมามามาพี่เอาทีละคนมาสี่มาสีมาสี่ อาหารไทยใบมะกูดดอกไม้น้ำเหมือนกันเหมือหลาก ร้อยครับตอนนี้ฝนตกครับ ตอบไหม เพิอันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมของของวัยเดนะเออต้องมีโอเด้งกินพอดีอากาศวันนี้ลอากาศอากาศเป็นใจด้วยออากาศเย็นเลยเนียมวัยเดนะจริงแล้วอ่ะจะเอาเซราสีไอ้สี่สิบปีอ่ะมาตักก็เก่งใจยอดรอบเดิม อะไรอร่อยที่สุดหบองด้วยอันนี้วิธีการคืจิ้มจิ้มแล้วยกดกนะคะจะไปยกดกยกดกโอเคไหมวะจิ้มยกดกยังไงจิ้มครับพี่สวัสดีครับพี่อ๋องปลาเปี๊ยะอร่อยไหมอร่อยมากแม่แม่ทำเองอร่อยมากเลยค่ะไหนอะหมดละโหขายดีเห็นแล้วปึงพอใจมากกินเลยอะกี่อย่างเลยก็อย่างนี้ต้องยังไงนะอย่างนี้ต้องทำยังไงอย่างนี้ต้องมเอาเองแล้วค่ะไม่พอเลยนี่ตอนที่ถ่ายรูปน้อยเกิน เมื่อกี้เอาไปชุบไส้หมอนไว้สองอันเดี๋ยวเอามาให้ต้นชุบใต้หมอนพี่ต้นใต้หมอนป่านี้น,น้ำมันน้ำมันอมหมอนแล้วตอร่อยอร่อยีเดยวพอชวนเพื่อนมากข่งเต็มเรารู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศชิลๆแบบสบายๆไม่ต้องอร่อยมากพิธีการอะไรไม่เยอะงานนี้มันเลยดูเหมือนไม่มีพิธีการจริงๆมันก็คือไม่มีพิธีการนั่นแหละเออนะแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วเราได้แบบอะไรนะเขาเรียกว่าสมาชิกใหม่ ส่วนหนึ่งด้วยนะที่น้องๆเขาก็ใช้อย่างอัลฟาบ,บีทางด้านนู้นหรือว่าเพื่อนเราที่ไม่ได้ใช้สีขาวออกจากครีมออกจากเข้มออกจากน้ำตาลอะไรเงรี้ยมาร่วมด้วยก็ขอบคุณมากเลยเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยเ,เราอยากให้เห็นนะว่าการใช้เต็นท์ขาวอ่ะมันสวยเนาะแล้วมันแต่งแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็แบรนด์ไหนอะไรยังไงเราไม่ถือเราเพราะเราเป็นลานเรารับได้ทุกแบรนด์อยู่แล้วแล้วทุกคนก็มีไลฟ์สไตล์มี คาแรคเตอร์ของแต่ละคนในการจัดตกแต่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะ copy and press กันก็ไม่ว่าเพราะว่าพวกที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือกูรูที่แบบว่ามันรู้เรื่องไปทุกอย่างรู้มากเปคนะไู เพื่นตัวจหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมแอบคุณเตาครับคุณคุณคุณแบบแบบคือพี่อะนะทำเสื้อมาเพื่อที่ให้คุณรู้สึกแบบว่าเวลาไปกางแตแล้วแคมเปอร์เราส่วนใหญ่ก็ชอบแบบว่าแขดด่างถือบอกปะท่อนบนท่อนล่างไม่เท่ากันน้องก็เลยถอดเสื้อตลอดเวลาครับผมก็ทำนิสัยเดียวกับพี่ต้นเอ้ยไม่ใช่พี่ต้นพี่ต้นก็ไ่ยจะใส่เสื้อเพราะอยากให้ไม่ด่างใช่ไอ้ํานี้พี่ก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นถ้าแกแบบว่าอะไรนะ ซื้อไฟพี่ขนาดนี้อุดหนุนขนาดนี้เนะาะพี่ก็เลยเตรียมเสื้อมาปีนี้ทําแขนยาวแต่ว่าไม่หนาเหมาะกับการออกเปเทีนน่ยวมาโชว์โชว์แอะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการเปลี่ยนเก๋อะไรวะพี่บอมพี่บอมใส่ได้ไซส์ L อะ่ะโอเคพี่บอมใส่ได้ด้วยความแบบว่าแมทชิ่ง่งแบบว่าเป็นแบบซินเดอร์เลยอะไม่ใช่ดิวันเกิดสองคนอ่ะวันเกิดแปลแขนยาวแปลแขนยาว ต้่ต้อนเราหมดสิทธิ์เราไม่มีไซส์เรา้อนยอนงอนต้นยอนก็ยังมีใครสักคนจัจองลาฉันก็มอเธอมันแน ไม,ไม่ได้ฝากเดิมนมาต้อชรับวนมารมหัวใจก็คิดมาช่วยหน่อยก็แล้กันน no. ีนอกนานดีนอกนันดีหมดเลยขันสุดท้ายฝังแห้งหรือฟังสดครับปกติเติมเต็มนะครับเติมเต็มความฝันของพวกเราเมื่อกี้ชีโรงเจ็นนะ ชีวิตจำต้องเศร้าเพราะเราเป็นผีโรงเย็น พร้อมกันกลางร้ลงรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราชีวิตจำต้องเศร้าเพราะเราเป็นพี่โรงเย็น ไงหรอไม,ม,อไม่ไม่ไม่งไม่้อ,อ, <c oughs> อผมพร้อมกันครับ ล้องรักสาวสักคนเขาไม่สนใจเราชีวิตจัำต้องเศร้า